เกิดอะไรขึ้นทำไม วาย จี ไม่เปิดยอดขายอัลบั้มของ Lisa Blackpink ที่มียอดขายอัลบั้มมากกว่า หนึ่ง ล้านอัลบั้ม เรียกว่ากลายเป็นเรื่องที่แฟนคลับหลายคนจับตามองค่ะ เมื่อพบว่าต้นสังกัดของน้อง Lisa Blackpink อย่าง วาย จี Entertainment ไม่ได้มีการอัปเดตยอดขายอัลบั้มทั้งหมดของน้องลิซ่าในการโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเธอค่ะ ซึ่งการตั้งข้อสงสัยดังกล่าวมาจากการเปิดตัวโซโล่ของน้องลิซ่าเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีจากทั่วโลก ซึ่งจากการปล่อยอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกเป็นเวลานานมากกว่า แปด เดือน ยังไม่มีการสรุปยอดล่าสุดเพื่อประกาศให้แฟนคลับได้รับรู้ จนก่อนหน้านี้ก็ทำให้แฟนคลับทั่วโลกออกมาเรียกร้อง และก็ติด แฮชแท็ก วาย จี Stop Hiding Lisa Sale เพื่อเรียกร้องให้ค่ายต้นสังกัดเปิดเผยยอดอัลบั้มที่แท้จริงของน้องลิซ่าค่ะ และจนแล้วจนรอดค่ะ จนถึงทุกวันนี้ วาย จี ก็ยังปิดปากเงียบ ไม่ยอมออกมาเปิดเผยยอดสรุปการขายอัลบั้มที่แท้จริงของน้องลิซ่า ซึ่งก็ยิ่งทำให้แฟนคลับต้องการทราบถึงความโปร่งใสในการบริหารงานของ วาย จี และก็เคลือบแคลงใจว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังจากเบื้องบนเพื่อต้องการปกปิดยอดขายอัลบั้มของน้องลิซ่าหรือเปล่าค่ะ และล่าสุดมีเอกสารประกอบการลงทุนจากค่าย วาย จี Entertainment ซึ่งได้พูดถึงผลกำไรจากการดำเนินงานที่มากกว่า หกจุดหนึ่ง พันล้านวอน และนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงวง Blackpink ที่มีกำหนดการคัมแบ็กในไตรมาสที่ สาม ค่ะ ซึ่งในรายงานยังมีการพูดถึงผลงานของโรเซ่ในไตรมาสแรกของปีที่แล้ว และผลงานของน้องลิซ่าในไตรมาสที่ สาม ซึ่งมียอดขายอัลบั้มรวมกัน หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านชุดต่อปี ด้วยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของพวกเธอค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนี้ถ้าลบยอดขายอัลบั้มเดี่ยวของโรเซ่ที่มียอดขายอัลบั้ม หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อัลบั้ม ก็จะเหลือยอดขายอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าที่มียอดขายมากถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน อัลบั้มค่ะ และยอดนี้อาจจะเป็นยอดคร่าวๆ ไม่ใช่สรุปยอดจริงจากการขายอัลบั้มทั้งหมดค่ะ ซึ่งยังไงก็ต้องรอทางค่าย วาย จี ออกมายืนยัน และอัปเดตสรุปยอดขายให้แฟนๆได้ทราบกันอีกทีค่ะ แต่ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากมากค่ะ เพราะน้องลิซ่าเธอได้สร้าง standard ที่สูงมากสำหรับคนเกาหลี และยอดอัลบั้มที่มากกว่า หนึ่ง ล้านอัลบั้ม ก็ทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิง K-pop number one ในเกาหลี คนแรกและคนเดียวที่มียอดขายอัลบั้มทะลุ หนึ่ง ล้านอัลบั้มค่ะ ซึ่งก็อาจจะไม่เป็นผลดีสำหรับประเทศชาตินิยมอย่างเกาหลีใต้ ที่งานนี้ก็ไม่สนับสนุนให้นักร้องต่างชาติ มีชื่อเสียงและมียอดขายอัลบั้มที่มากกว่าคนในประเทศเกาหลีค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ